ฮัลโหล มื้อนี้จะมาแกะเอวนะคะ เอาเอวเข่าข้างละ2นิ้ว ตัวเนี้ยเอาเข้า ข้างละนิ้วอะค่ะ รวมสองข้างซ้ายขวาก็จะเป็น2นิ้วอะค่ะ เอาแต่ว่าสะโพกไม่ต้องนะคะ ขาพอดี คือเอาแต่เอวเข้านะคะ2นิ้ว มาค่ะ มาดูช่างซ่าเอากางเกงยีนเข้า2นิ้วกันค่ะ เบิ่งดูนะคะ เนี่ย เอวเขาเกือบพอดีแล้วค่ะ แต่ทีนี้หลวมไปนิดนึง ก็เลยจะมาเอาเข้า ข้างละนิ้วอะค่ะ ข้างละนิ้วก็คือ รวมซ้ายขวาก็เป็น2นิ้วอะค่ะ มาเลย แล้วจะแกะออกผ้าจะเป็นสภาพอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว เนี่ยค่ะ แกะออก อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าไม่ต้องแกะมาถึงนะคะ เอาแค่มาถึง มุมเนี่ยค่ะ แล้วก็ยีนมันจะมีอยู่ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะคะ เป็นตัวกระดุมอย่างเงี้ย ให้เราเอาครีมดึงกระดุมนี้ออก เพราะว่าเราจะเอาเข้าตอนตรงนี้นะคะ จะไม่เสียทรงเยอะ ถ้าเอามาเข้าตรงเนี้ย เหลี่ยมตรงเนี้ยมันจะไม่เท่ากัน แล้วก็ทำให้เสียทรงอะค่ะ เราช้าสะ เราก็ต้องเอาตรงนี้เข้าค่ะ ตรงข้าง สะโพกซ้ายขวานะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ซ้ายขวา มันกระดุมอยู่ตรงนี้ก็เอาออกนะคะ ยอมแบบว่างานแก้ทรงมันก็จะมีเสียทรง แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้จะมีน้อยมีมากแค่นั้นแหละค่ะ มาค่ะ มาดูช่างเศร้าเข้านะคะ ข้างละนิ้ว แล้วออกมาสภาพนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วัดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ข้างละนิ้วก็จะลงมาตรงนี้ค่ะ สะโพกหน่อยเดียวนะคะ ทั้งสองข้างเหมือนกันค่ะ แกะตะเข็บออกให้แบนอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ล้มตะเข็บเลยค่ะ ล้มตะเข็บเป็นแนวแบบนี้นะคะ หลังจากเราได้ปริมาณแล้ว เนี่ยค่ะ ล้มตะเข็บมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย คือแบบเดิมอะค่ะ ที่เราล้มตะเข็บอะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมสังเกตยีนไหมคะ ที่ว่ามีตะเข็บล้มข้างๆอะ เราก็เย็บคืนให้เขาค่ะ นิ้วหนึ่ง อันนี้ถือว่าไม่เยอะไม่ตัดผ้านะคะ แต่ถ้าเยอะก็ต้องตัดนะคะ เนี่ยค่ะ เย็บข้างๆยีนตรงนี้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาเอาตามจำนวนเข้า ป้ายนี้จำเป็นต้องร้อนนะคะ เพราะว่าส่วนเดิมของผ้าโดนตัดไปแล้วค่ะ โดนขยับเข้าเราก็ต้องมาเลื่อนตัวนี้ด้วย ตัวป้ายด้วย ตัดกึ่งกลางนี้เลยค่ะ เลาะออกให้ตะเข็บแบนนะคะ เราเอาเข้าไปข้างละเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ข้างละนิ้ว แล้วก็เอาเข้าข้างละนิ้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างละนิ้วนะ เนี่ย ซ้ายขวาให้ได้นิ้วหนึ่งนะคะ บึ๊บ เนี่ เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็กางออกนี้ค่ะ กางนะ เสร็จแล้วเราก็ มาเก็บ ไอ้นี่ก่อน ดูก่อนนะคะว่าเราเอาเข้ามันพอดีเส้นไหม บึ๊บพอดีกันไหมอะไรเงี้ย ตรงไหนเยอะตรงไหนน้อยเราก็เคลื่อนอีก อันนี้เขาจะพอดีกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็มา เย็บเส้นนี้นะคะ เย็บเส้นนอกประกบกับไอ้นี่ก่อน บึ๊บ เย็บเส้นนอกประกบกับตัวกางเกงก่อนนะคะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างกล้าแบ่งปันอีกแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาจะประกบกันแล้วนะ ตัวข้างนอกอ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ บึ๊บ ปิดเลยค่ะทีเนี้ย บึ๊บ บึ๊บ เย็บเลยนะคะ เย็บทับเส้นตามรอยของเขาอะประกอบ เอวว่างั้นเถอะ ประกอบเอว ถ้าผ้าเขาตรงกันมันก็จะใส่พอดีอะค่ะ ประกอบเอวเนาะ ประกอบเอวนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ได้เก่าก็ตัดออกได้นะคะ เพราะว่าเราเย็บแล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราประกอบเมื่อกี้ข้างใน เนี่ยค่ะ ประกอบแล้วนะคะ เย็บติดกันแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาวิ่งจับตัวเนี้ย ติดแล้วนะคะ ติดให้ตรงนะคะ มันก็จะมีเคลื่อนนะ เพราะว่า เราขยายเข้าเราเอาเข้า ไอตัวปุ่มนี้จะต้องอยู่เคลื่อนที่อะค่ะ ต้องเคลื่อนที่นะคะ ตัวไอเนี้ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ย จับให้ตรงค่ะ แล้วก็แซกแซก ก็คือจบแล้วค่ะ แล้วก็ ตัดที่ได้ให้เขาเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะแซกแซกแซกด้วยนะคะ ให้มันทน แล้วก็ตัดที่ได้ ตัดที่ได้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็เอาตัวนี้ใส่คืน ตรงที่ ขยับตรงไอ้นี่หน่อยนึงนะคะ อย่าใส่ที่เดิมเพราะว่ามันเคลื่อนแล้ว เย็บไอ้นี่ เนี่ยค่ะ รอยเดิมเขาจะอยู่ตรงนี้ แต่พอเราเอาเข้ามาอีก เราก็ขยับเข้ามาค่ะ เหมือนคล้ายๆกับในเมื่อของเคลื่อนที่แล้วเราก็เคลื่อนที่ตามอะค่ะ แสงเยอะไป เนี่ยค่ะ เอาเอวเข้าให้ลูกค้าข้างละนิ้วนะคะ ก็เนี่ย ง่ายๆค่ะ 2 นิ้วนะตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ เราแกะออกมาแล้วก็ใส่คืน ไอ้ตรงนี้ก็ให้ตรงกับตรงนี้ด้วยนะคะ ไอ้รอยต่ออยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็อย่าลืมแกะออกมาแล้วก็อย่าลืมเย็บล็อก ลงไปนะ มันจะเป็นเส้นหนึ่งของยีนอยู่ ถ้าทำกางเกงยีน คือก่อนเลาะสภาพแบบไหนก็พยายามให้ใกล้เคียงที่สุดอะค่ะ กฎของการทำแก้ทรง หรือออกมายังไงก็ ประกอบคืนก็ให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงว่างั้นเถอะค่ะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ งานเข้างานขยายค่ะ